วนกันอีกหนึ่งรอบแล้วโดนเก็บไปก่อนหนึ่งหัวครับขวามาแล้วเรียบร้อยสองศูนย์ครับใจเย็นสวนคืนเอาครับผมนะตีตื้นมาสองต่อหนึ่งครับซองในมือมันสั่นแล้วปาไปไม่โดนโดนสวนหัวคืนเป็นสองสองครับ ตอนนี้ชาเย็นแชมป์หนึ่งสมัยครับผมนะอันนี้ถือว่า ยังถือว่าเป็นแชมป์อยู่นะผมนะแล้วก็ผู้ท้าชิงวันนี้ครับผู้ท้าชิงวันนี้พี่ซันคัดมาอย่างดีนะผมนะสำหรับ one shot mode นะครับยิงถือว่าค่อนข้างคมแล้วก็ทั้งคู่เล่นในคอม นะครับผมกติกาก็คือยิงหัวนะฮะคุณผู้ชมครับยิงหัวเท่านั้นถ้าเกิดว่ายิงตัวเราจะไม่นับคะแนนนะครับผมนะไม่นับคะแนนจบเกมใครยิงหัวมากสุดนะครับผมนะจะถือว่าเป็นผู้ชนะ ถ้าชาเย็นชนะจะเป็นแชมป์สมัยที่สองนะครับถ้าครบสิบจะได้รางวัลถ้าเกิดว่าแพ้ครับผมนะวันช็อตจะเป็นแชมป์คนใหม่นะครับกติกาประมาณนี้เราจะจับชาเย็นก่อนครับผมนะเราจะจับคนที่ได้แชมป์ก่อนแล้วกันนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ อันนี้คือการันตีว่าคัดมาเป็นอย่างดีนะครับอันนี้คัดแล้วนะคุณผู้ชม ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่คัดครับเราคัดแล้วครับผมนะแล้วก็มีผู้ท้าชิงรออีกประมาณ สองสาม คน นะครับ จัดไปคุณผู้ชมครับจัดไป นะฮะ หัวเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมครับหัวเท่านั้นครับผมจัดไปครับเกมแรก ขอให้ทุกคนเป็นผู้ชนะแล้วกันครับผมนะขอให้ทุกคนตั้งใจเล่นนะครับมีรางวัลครับผมนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรหรือว่า สามพัน บาทนะครับใครที่ยิงหัวเก่งอยากลองคัดมาคัดดูได้ นะครับผมนะที่แฟนเพจ NagsTV นะครับคุณผู้ชมครับจัดไปมีช่องพี่ตันจะแปะช่องให้ครับผมนะแต่สองคนนี้ไม่มีช่องนะครับ ยังไงก็ติดตามไปก่อนครับผมนะตรงนี้ครับชาเย็นครับผมคุณผู้ชมครับได้เปิดก่อนครับชาเย็นแชมป์เก่านะฮะคุณผู้ชมครับแชมป์หนึ่งสมัยแล้วโดนสวนมาเอานะครับชาเย็นสวยแล้วฮะคุณผู้ชมครับ ยิงหัวเท่านั้นนะครับผม มียาแค่คนละสองกล่องครับผมนะยังไงก็บริหารดีๆครับผมตรงนี้สวนคือแล้วโดนสวนเอานะครับชาเย็น เหมือนจะโดนยิงอยู่ฝ่ายเดียวครับผมนะเกมนี้ครับ เอาครับคุณผู้ชมครับไหวหรือเปล่าครับชาเย็นครับผม พี่ตันบอกแล้วว่าพี่ตันคัดมาเป็นอย่างดีครับสำหรับคนเล่นวันนี้ครับ ชาเย็นดันขวามาครับผมนะแล้ววิ่งสวนกันอย่างนี้แล้วสวนไปไม่โดนครับผมนะปักไอวอลปิดเหมือนกันครับ วิ่งสวนกันอีกหนึ่งรอบแล้วโดนเก็บไปก่อนหนึ่งหัวครับ วันช็อตขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหเอาแล้วครับคุณผู้ชม ชาเย็นจะไหวหรือเปล่าฮะ โอ้โห ถ้าอยากหนึ่งหนึ่งแบบนี้ต้องทำไงต้องคัดครับผมเดี๋ยวพี่ตันคัดให้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาครับควักลูกซองมาปืนอะไรก็ได้ครับขอยิงหัวนะฮะคุณผู้ชมครับ เผื่อครับบางคนถนัดแบบ Desert บางคนถนัดอ่าเป็นทางด้านของลูกซองนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับ อีกตัวซ้ายมาครับผมนะสำหรับวันช็อตมอสครับวันช็อตนะครับผมนะย่อปักไอ้บอลแล้วสวนไปไม่โดนครับผมนะวันช็อตช็อตนี้ฮะแล้ว เกือบครับหันหลังให้ศัตรูอย่างนี้ครับคุณผู้ชมวันช็อตขวามาแล้วเรียบร้อยสองศูนย์ครับ เอาเรื่องครับผม แชมป์เก่าโดนสองศูนย์แล้วฮะตอนนี้ฮะ ผมบอกเลยจะได้แชมป์คนใหม่หรือเปล่าฮะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเอาให้ไหวนะชาเย็นนะ สองต่อศูนย์แล้วนะครับ ผมเล่นด้วยเดี๋ยวเล่นกันเดี๋ยวเล่นกันฮะ เราจะมีจัดแข่งครับผมนะเดี๋ยวจะมีจัดแข่งแบบนี้เรื่อยๆครับจนกว่าจะได้คนที่แบบแชมป์ครบสิบนะครับผมนะ แล้วค่อยมาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่แบบได้สิบแชมป์นะครับผมขอบคุณสิบดวงฮะไปแล้วเจอกันครับผมขอบคุณมากครับ เอาครับผมนะชาเย็นครับผมนะต้องเป็นฝ่ายเอาคืนครับชาเย็นพี่ซันบอกเลยว่าต้องเอาแต้มคืนแล้วครับผมนะจะจบด้วยสกอร์ศูนย์นี่แชมป์เก่ามันเสียศักดิ์ศรีครับผม แล้ววิ่งออกมาปักไอ้บอลปิดทันครับผมนะชาเย็นครับแล้วสวนคืนไม่โดนครับผมช็อตนี้ชาเย็นสวนคืนเอาครับผมนะตีตื้นมาสองต่อหนึ่งครับ เจ็บคอ ทักส่วนตัวได้ไหมไม่ได้ครับ นะครับ one shot mode ครับผมตรงนี้ครับ นี่หูยเต็มหัวครับช็อตนี้ยังไง แล้วโอ้โหปล่อยไปก่อนครับปล่อยไปก่อนครับนี่คือน้ำใจของนักกีฬาครับผมคุณผู้ชมครับ one shot mode ครับคุณผู้ชม เอานะฮะควัก Desert Eagle มาตรงนี้ครับยังไงครับซองในมือมันสั่นแล้วปาไปไม่โดนโดนสวนหัวคืนเป็นสองสองครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองสองว่ะ เอาละฮะ จากสองศูนย์ตอนนี้สองสองครับผมนะกลับมาเท่ากันทุกอย่างครับผมคุณผู้ชมครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับช่วงบ่ายนะครับผมนะเราจะคัดกันนะครับ อ่าครับว่ากันต่อครับชายเย็นช็อตนี้ มาครับแล้วโบ๊ะมาโอ้ยโดนคนละครึ่งครับคุณผู้ชมครับคนละครึ่งหลอดครับตรงนี้ ต่างคนต่างเจ็บแต่ไม่โดนหัวนะฮะคุณผู้ชมครับ ไม่ได้โดนหัวครับก็เลยไม่ได้เจ็บมากครับผมนะยากล่องเดียวก็น่าจะเพียงพอครับเพราะว่ามีเห็ดด้วยครับ ชาเย็นฉีกขวามาควักซองมาตรงนี้ยังไงครับชาเย็นชาเย็นหันซ้ายหันขวาอืมมาข้างหลังแหละครับชาเย็นบอกโอ้แต่ตรงนี้มันเล่นยากครับผมนะเป็นเป็นที่แคบครับ มาดูกันครับผมนะระยะจูบครับผมนะเขาเรียกว่าระยะจูบเลยตรงนี้แล้วโดนสวนเรียบร้อยครับ one shot ขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งสำหรับ one shot ที่สามต่อสองฮะ เอาละครับใครหกก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะนะฮะ ครึ่งทางไปแล้วครับผมนะสำหรับ one shot คุณผู้ชมครับ เอาใจช่วยครับผมสำหรับ one shot แล้วก็ชาเย็นครับผม เอาครับ วันนี้บอกฝากโอเคแปะได้เลยฮะ ใครมีช่องอ่าใครมีคลิปไฮไลท์ห้าทีขึ้นไปนะครับ บอกได้นะครับผมนะบอกได้เดี๋ยวผมจะมาเปิดต้น stream ให้แล้วแปะชื่อช่องให้นะครับ ตามนั้นครับ จัดไป ครับสามต่อสองคุณผู้ชม one shot ครับผมขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับ อู้ชาเย็นโดนเต็มเต็มครับผมนะอาจจะมี damage เหลืองติดมานิดนึงครับผมแต่ถือว่าเจ็บปวดครับดอกนี้ครับคุณผู้ชม อย่างน้อยเสียยาแล้วหนึ่งกล่องครับผมคุณผู้ชมครับ ต้องยิงหัวเท่านั้นนะครับยิงตัวเราไม่นับนะครับผมแล้วไม่โดนครับช็อตนี้ ฉีกซ้ายมาดันซ้ายครับผมนะวันช็อตแล้วฉีกขวามาครับหลอกซ้ายหลอกขวาแล้วปัก ice wall ปิดครับผมตรงนี้ ค่อนข้างพลิ้วฮะสำหรับคนนี้พี่ซันบอกแล้วว่าพี่ซันคัดมาเป็นอย่างดีครับ ควักมาเป็น Woodpecker ครับผมตรงนี้ครับ วงกระบีบเลยฮะตรงนี้แล้วโอ้โห เราจะไงช็อตนี้เราโดนสวนขึ้นเหมือนกันครับผมตรงนี้ครับ เจ็บคู่ฮะผู้ชมแต่วงมาแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าเจ็บคู่ฮะ ถ้ายิงโดนตัวครับผมนะเราจะไม่นับคะแนนครับผมถึงเรามันจะนับไปนะครับ วิ่งมาเล่นตรงนี้ที่ยากครับผมนะต้องอาศัยระยะจูบเลยฮะตรงนี้ครับ แล้วโบเรียบร้อยเป็นยิงหัวระยะจูบจากชาเย็นครับ สามต่อสามแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ทุกอย่างเท่ากันครับ ยัดเข้ ชาเย็นคือยังขึ้นนำไม่ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วคือแบบสูสีกันจัดครับคู่นี้ จะเป็นแชมป์สมัยที่สองของชาเย็นหรือว่าจะเป็นสมัยแรกครับผมนะแล้ววันช็อตวิ่งมายังไงสวนคืนครับผมติด ice wall คู่ฮะตรงนี้ครับยิงกันไม่โดนครับผมแล้วซ้ายมาครับชาเย็นปัก ice wall ปิดมาก่อนครับชาเย็นขวาแล้วโดนห้าสิบแปด damage ครับนัดสองฝังครับผมแต่ไม่ได้ครับผมนะอีกฝั่งปัก ice wall พันยาแล้วครับ เอาครับผมนะตอนนี้ชาเย็นได้เปรียบครับผมคุณผู้ชม จะเป็นราวที่สี่จะเป็นใครที่ได้ไปครับผมคุณผู้ชมครับได้ไปถือว่าเริ่มขึ้นแท่นแล้วนะครับ ใครหกก่อนถือว่าชนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแต้มนี้จะเป็นแต้มที่ค่อนข้างสำคัญครับผมนะของชาเย็นแล้วก็วันช็อตครับ ไอ้บอลปิดไปได้ครับผมนะพยายามฉีกขวามาครับผมนะพยายามหาศัตรูศัตรูอยู่ฝั่งซ้ายครับผมนะได้ยินเสียงตรงนี้ควักซองมาปักไอ้วอลปิดครับผมตรงนี้ฮะ โอ้โหแล้วสวนกันไปสวนกันมาตรงนี้ครับผมนะแล้ววงก็บีบแล้วสวนขึ้นเจ็ดสิบสอง damage ครับผมตัดสองเรียบร้อยแล้วขึ้นนำสำหรับชาเย็นครับ โอ้โหสี่ต่อสามแล้วฮะ เอาแล้วครับผมผู้ท้าชิงครับตอนนี้โดนนำเป็นครั้งแรกครับ ไหวหรือเปล่าครับผมนะสำหรับวันช็อตครับ แต่สูสีจัดๆครับผมคู่นี้ วันช็อตครับผมนะเกือบตรงนี้แล้วยังไงวันช็อตตีเสมอไหมครับตรงนี้ปักไอ้บอลปิดมาก่อนโอ้โหแล้วมั่วซั่วตัวหรือไปสวนคือเรียบร้อยจบที่สี่ต่อสี่ครับ อ่าสี่ต่อสี่ครับคุณผู้ชมครับแชมป์หนึ่งสมัยเจอกับผู้ท้าชิงครับคุณผู้ชม นะครับแชมป์นี่เป็นลูกแคนที่ทันเองครับผมนะสาขาหนึ่งครับคนนี้ครับชาเย็นครับ นะครับชาเย็นดันใส่แล้วโดนสวนมาอาครับผมนะโดนเปิดก่อนครับเกมนี้สำหรับชาเย็นครับ ตอนนี้เท่ากันที่สี่ต่อสี่ครับผมนะใกล้จบแล้วครับคู่นี้เรามีมาด้านด้านขวาจังครับผม ปักไอ้บอลปิดครับตรงนี้ ชาเย็นครับมีแซ่ซ้ายได้ยินเสียงครับผมนะฉีกขวาเหมือนจะทุกคนจะเข้าทางฝั่งขวานะแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับวันช็อตเก็บไปที่ห้าต่อสี่ครับ ขึ้นนำอีกครั้งสำหรับวันช็อตครับผมนะตอนนี้ครับบันไดอยู่ที่หกครับผมนะก้าวขึ้นไปข้างหนึ่งเลยฮะ นะครับผมนะเส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับผมนะตอนนี้วันช็อตก้าวไปแล้วข้างหนึ่งฮะ อีกข้างหนึ่งจะตามไปหรือเปล่าครับผมคุณผู้ชมครับราวนี้เรารู้ผลกันฮะคุณผู้ชม บอกเลยครับคู่นี้โคตรจะตึงครับผม จะเป็นห้าต่อห้าหรือจะจบที่หกต่อสี่ครับคุณผู้ชม พี่จะไปกินชาบูกับใครไปกินกับพี่โมฮะแล้วก็เพื่อนพี่โมที่เป็นคุณครูฮะ เอาครับคุณผู้ชมครับนี่ครับปักไอ้บอลปิดมาก่อนครับวันช็อตบอกขอทำใจแป๊บพี่ ผมขอทำใจแป๊บนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วันช็อตบอกฮะ ปักตัวเองไว้ทำไมไม่แน่ใจครับแล้วพร้อมครับผมวันช็อตบอกเตรียมใจเสร็จแล้วผมนะวันช็อตเดินใส่ครับผมตรงนี้ครับ เอาครับผมนะฉีกซ้ายมาแล้วโป้งมาติดไอ้บอลเหมือนกันครับผมตรงนี้ครับไม่โดนครับ เอาใจช่วยทั้งสองคนครับจะได้แชมป์คนเรากำลังจะได้แชมป์คนใหม่แล้วครับผม ได้เปรียบเลยครับสำหรับวันช็อตครับผม แชมป์อยู่แค่เอื้อมครับผมนะอีกแค่หนึ่งก้าวเท่านั้นครับอันนี้คอมทั้งคู่ฮะ ยังไงครับวันช็อตโมสครับผม มาลุ้นกันฮะ แชมป์คนใหม่หรือจะเป็นสองแชมป์ครับ โอ้เหมือนวันช็อตจะรักษาระยะห่างครับคุณผู้ชมครับเหมือนระยะจูบจะแบบเอ้ยอาจจะไม่ถนัดอย่างนี้ฮะ แต่เหมือนชายเย็นเราดันใส่อย่างเดียวครับแล้วตรงนี้วิ่งมาตามต่อเรียบร้อยจบที่หกต่อสี่ครับ โอ้โหแล้วดีใจครับผมนะกับแชมป์คนใหม่ก็คือวันช็อตโมสครับหนึ่งแชมป์แล้วครับผม โอ้โห แชมป์คนใหม่ฮะคุณผู้ชมดีใจด้วยครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับทางด้านของชายเย็นครับ เสียแชมป์ไปแล้วครับ